สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ หลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง
นมัตถุรัตนตยสะขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงเกล้า กราบถวายความเคารพแด่พระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านเลยนะครับ เจริญสุขสวัสดีไปยังท่านผู้สนใจใคร่ในการสดับพระสัทธรรมทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ วันนี้ก็จะขออัญเชิญ เรื่องราวเกี่ยวกับ การสืบสานตำนานแห่งปราชญ์ ที่ได้เกริ่นนำไว้ท่านทั้งหลายก็น่าจะพอคุ้นเคยกันบ้างแล้ว นะเรื่องราวตอนตั้งแต่ เริ่มต้น คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะก่อเกิดตำนานแห่งปราชญ์ขึ้นมา เริ่มแรกอย่างไร แล้วก็มีการสืบสานตามลำดับมาอย่างไร ก็ขอพักไว้ก่อนเพราะว่า ยัง มีบางอย่างต้องทำหลายอย่างอยู่เตรียมเอกสารยังไม่ทัน เตรียมข้อมูลยังไม่พร้อม วันนี้ก็จะลัดมาที่ ราชอาณาจักรไทย เดิมทีก็ ไม่ได้ชื่อว่าประเทศไทยซะทีเดียวเนาะ ก็มีการเปลี่ยนชื่อสืบมานะเกี่ยวข้องกับการสืบสานตำนานแห่งปราชญ์ของพระบรมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรนี้ นะเริ่มมาจาก พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มี บันทึกไว้ในหลักศิลาจารึก หลักศิลาจารึก หลักที่หนึ่งด้านสอง กล่าวไว้ว่า คนเมืองสุโขทัยนี้ มักทาน ก็คือมักให้ทาน มักทรงศีล มักอวยทาน ก็น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับโรงทานเนาะ พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ ทั้งชาวแม่ ชาวเจ้าถ้วยปัวถ้วยนาง ลูกเจ้าขุน ทั้งสิ้นทั้งหลาย ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ฝูงถ้วย มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคน เมื่อออกพรรษากลางกฐินเดือนหนึ่งจึงแล้ว นี่ก็เป็นหลักศิลาจารึก คำว่าชาวแม่ คือพวกผู้หญิงในวังผู้มีอายุ ชาวเจ้าเนี่ยก็คือคณะสงฆ์นะ ถ้วยปัวถ้วยนางเนี่ยก็พลเมืองชายหญิง ศัพท์สมัยก่อนปัจจุบันเลิกใช้นะ ปัจจุบันคำเหล่านี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ตอนสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ต่อมาก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชบ้าง นะตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ไปรบเนาะ พระบรมกษัตริย์ท่านนี้เนี่ย ต้องรบตลอดเลย ตั้งต้นแต่ตอนแรกก็ต้องไปเป็นเชลยใช่ไหม อ่า แล้วก็ต่อมาก็เลยมา ประกาศ ประกาศเลิกประกาศไออิสรภาพ แล้วก็มีการสู้รบเหตุการณ์หนึ่งในการชุลมุนณสนามรบเนี่ย นะ ส่งช้างที่นั่งแล้วก็ตามข้าศึกเข้าไป ฝุ่นมันเยอะมองไม่เห็นทีนี้ถูกล้อม นะ ก็เลย ประกาศแก่เทพพยดาทั้งปวงว่า ให้เกิดมาในประยูรมหาเสวตฉัตร จะให้บำรุงพระพุทธศาสนา ฉะนั้นจึงไม่ช่วยให้สว่างและเห็นข้าศึกเล่า มองไม่เห็นก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานเลยว่า ตนเองเนี่ย กรรม ให้มาบังเกิดในตระกูลกษัตริย์ นะแล้วก็ ปณิธานก็จะตั้งใจ สืบสานบำรุงพระพุทธศาสนานี่แหละ แต่ตอนนี้จะทำได้ยังไง มองไม่เห็นข้าศึก นะเสียบ้านเสียเมืองไปพระสงฆ์นิกรไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ก็จะต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้า พระสงฆ์องค์เจ้าจะ อยู่ศึกษาปฏิบัติธรรมผาสุกได้ยังไงก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้น พอตกพระโอษฐ์ลงพระพาย ก็พัดควันอันเป็นหมอกมืดนั้นสว่างไป สุดท้ายก็เป็นตำนานแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่ เราทั้งหลายได้ศึกษากันมานั่นแหละนะ ต่อมาก็ สมเด็จพระนารายณ์พระนารายณ์มหาราช น้ำพระราชหฤทัยและพระราชดำรัสของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ส่งทูตมาหรือว่ามาเองนี่แหละ จะมาเชิญชวนให้พระองค์หันไปนับถือศาสนาเดียวกับพวกเขา ก็ถ้าว่าโดยแสนยานุภาพทาง กำลังกองทัพของเขาก็ยิ่งใหญ่ใช่ไหม นะเขาก็เลยคิดว่าถ้าเราอาศัยช่วงเวลานี้ มาเชื้อเชิญ นะมาเชิญชวนให้ พาพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งตนเองเนี่ย ไปเข้านับถือศาสนานู้น ก็น่าจะสำเร็จ แต่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตรัสเช่นไร บอกว่าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่จะให้เราเข้ารีดดังนั้นหรือ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะในราชวงศ์ของเราก็นับถือพระพุทธศาสนามาช้านาน จะให้เปลี่ยนศาสนาอย่างนี้เป็นการยากอยู่ และถ้าพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสร้างดินจะต้องการให้คนทั่วโลกได้นับถือศาสนาอันเดียวกันแล้ว ก็แสดงว่าคนที่มาเชิญชวนเนี่ยบอกว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า อยากจะให้คนทั้งแผ่นดินเนี่ย นับถือ ยึดเหนี่ยวสิ่งเดียวกัน ท่านก็เลยใช้ พระราชปฏิภาณเนี่ย ตอบโต้นะพูดคุยกลับไปว่า ถ้าพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสร้างดินต้องการจะให้คนทั่วโลกนับถือศาสนาอันเดียวกันแล้ว พระเจ้าไม่จัดการให้เป็นเช่นนั้นเสียแล้วหรือ อืมก็ไม่ต้องให้ข้าเนี่ยมาเกิด แบบนี้มานับถือแบบนี้ตั้งแต่แรก ตอนนี้มันนับถือสืบมาแบบนี้ จนฝังแน่นเข้าไปในกระแสจิตตสันดานแล้วเนี่ย เออ จริงอยู่เมื่อฟอนคอนในเวลาหมอบอยู่ข้างพระบาทเจ้ากรุงสยามได้คำ ได้แปลคำชักชวนที่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ได้รับสั่งมากับราชทูตอ๋อมากับราชทูตนะ ฟอนคอนก็กลัวจนตัวสั่น คนที่แปลนี่กลัวมากเลยนะ เออเพราะว่าท่านพูดเด็ดเดี่ยวไง ปฏิเสธ และสมเด็จพระนารายณ์ทรงพระกรุณาโปรดให้อภัยแก่ฟอนคอนอ๋อขออภัย ฟอนคอนนี่เป็นคนมาเชิญพอท่านปฏิเสธก็กลัว นะแต่ท่านก็โปรดให้อภัยแก่เขา แต่ก็รับสั่งว่าได้ทรงนับถือศาสนาอันได้นับถือต่อๆกันมาถึง สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ปีแล้ว ก็สมัยนั้นพศ สองพั สองร้อยยี่สิบเก้า มาถึงตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามร้อยกว่าปีมาแล้วนะนี่เนาะว่าไปเนี่ย เพราะฉะนั้น ที่จะให้พระองค์เปลี่ยนศาสนาเสียนั้นเป็นการที่จะทำไม่ได้ ต่อมาก็ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะท่านผู้นี้ก็ ทราบกันดีเนาะ กู้ชาติบ้านเมืองยิ่งใหญ่เหมือนกัน นะพระราชปณิธานที่นิพนธ์ไว้พระราชนิพนธ์ไว้เป็นกลอนเลยนะบอกว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปี คำว่า ห้าพัน ปีพระองค์ไปได้มาจากไหน ได้มาจากคัมภีร์อรรถกถา แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ศึกษานะ ศึกษาทั้งพระไตรปิฎกทั้งอรรถกถาเพราะว่าสำนวนว่า ห้าพัน ปีเนี่ย มีมาในอรรถกถา คัมภีร์ชั้นอธิบายนะ ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปีสมณพราหมณ์ชีปฏิบัติดีให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธ พุทธศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน นี่ก็ ชัดเจน บอกว่าทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาเนี่ยพอได้มาแล้วเนี่ยถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาเลยนะ บอกว่าแผ่นดินนี้จะเป็นแผ่นดินที่ผู้คนที่ได้มาอาศัยอยู่ ศึกษาปฏิบัติในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็บอกว่าให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปี เราจะสืบสานกันต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน อีกหลายชั่วคน นะเจตนาเนี่ยพระเจ้าตากสินเนี่ยอยากจะให้สืบไปเรื่อยๆการศึกษาการปฏิบัติตาม พระไตรปิฎกพระพุทธพจน์พระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมนะรวมถึง นะ ชั้นอธิบายที่เถรวาทโบราณอาจารย์สืบสานสืบต่อมาทั้งหมด นะสมณพราหมณ์ชีปฏิบัติดีให้พอสม สมแก่สถานะของตนเองใช่ไหม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ท่านก็รู้จักนะสมถวิปัสสนาเนี่ยถ้าผู้ใดผู้หนึ่งฝักใฝ่ในสมถวิปัสสนาเนี่ยพระองค์ท่านก็ชื่นชมมากยินดีด้วย นะที่ทนทุกข์ยากลำบาก บาดเจ็บไม่ใช่น้อยๆไปสู้รบมันก็ต้องโดนบ้างอะเนาะ โดนฟันโดนลูกศรโดนธนูอะไรต่างๆเนี่ย นะแต่ก็บอกว่าผลที่ได้ถ้าได้ ทำสำเร็จขึ้นมาเช่นนี้ก็ยินดี นะท่านเหล่านี้ก็เป็นผู้มีบุญนะนะ แต่เกิดมาในยุคที่ความวุ่นวายมันมี ก็จำต้องสู้รบด้วย ถ้าไม่มีเหตุการณ์ต้องสู้รบท่านเหล่านี้ก็คงจะต้อง ศึกษาปฏิบัติ มีเวลาที่จะนำพระสงฆ์นิกร เข้าวัดศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมส่งเสริม ให้ พวกเหล่าสมณะนักบวชทั้งหลายได้อยู่ผาสุก อยู่ดีแล้วก็ศึกษาปฏิบัติธรรมได้ความรู้ได้ประสบการณ์แล้วก็นำมาแบ่งปัน แสดงชี้แจงให้พระสงฆ์ทั้งหลายได้ รับรู้รับฟังได้ซึมซับ ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีด้วยกัน อันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแต่ว่าถ้าจะถามว่า สมัยก่อนเวลาจะศึกษาพระไตรปิฎก สะดวกง่ายเหมือนสมัยนี้ไหมก็ไม่ง่ายเพราะว่าที่ตีพิมพ์เนี่ย มันก็เป็นอักษรจารจารึก แล้วใช้ใบลานเนาะ